แต่ตัวนี้หลายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เยอะแยะเลย เราใส่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ใส่บนกระป๋องนี่ก็เด็ดๆใส่เลยเนาะ อากาศวันนี้ร้อนมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ 27-28 องศา โอ้ย ฮ้อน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 หลาย ตัวดำตัวแดงหมดแล้ว เดี๋ยวไปที่อื่นดีค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ฮ้อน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  เพื่อนๆคะ ตรงนี้เยอะเลยค่ะ มา มาค่ะ มาเก็บนำกัน มีหลายคัก หลายคัก หลายคัก ได้หลายแล้วค่ะ อยู่นี่ประมาณน่ะ2 กิโลแล้วค่ะนี่เดี๋ยวเก็บไปอีกเนาะ ตรงนี้อีก โอ้หลายครับ หลายค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ มึง โอ้ยกินให้มึง ว่าหวานบ่ เขาฉ่ำคักแล้วค่ะคุณผู้ชม หวานคัก แซ่บ เดี๋ยวเก็บต่อไปอีกค่ะ เก็บตั้งนี่เนาะ ต้นนี้กำลังดกเลยข้างใน แห้ง คุณผู้ชมค่ะ งามบ่ โอ้ยใต้ต้นนี่เยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ค่ะ นี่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  เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา โอ้แดดก็ฮ้อน ตัวดำหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เก็บอาทิตย์ที่แล้วกินบ่ทันได้หมดอยู่ค่ะคุณผู้ชม เอาใส่ตู้เย็นไว้ตู้ช่องแข็งไว้ ไว้แต่เฮ็ดไอศครีมค่ะ ดกคักดกแน่มั่งมั่งมั่งกิ่งน้อยๆนึงเป็นพวงเป็นพวงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยังขยันเกิดคักบลูเบอร์รี่ โอ้ยน้องเป็นพวงพวงนี่ดกคักดกแน่ ขยันเกิดคักรูดใส่เลย นี่ นี่ง่ายดีอู้พวกนี้ยังดกคัก ถึงเป็นลูกน้อยก็หวานค่ะคุณผู้ชมโอ้โอ้ตาย หกหกหก ถึงเป็นลูกเล็กก็หวานนะคะ Dear friends come and pick up blueberry with me. นี่หลุดเอาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าลูกน้อย ดูนะใต้ต้นกำคึกมึกอยู่ค่ะ กำคึกมึกอยู่ โอ้ดกคักนี่พวกนี้ เดี๋ยวเอา กระป๋องว่างข้างล่างเนาะเวลาร่วงเสียดาย มองเห็นบ่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันมืดมันมืด นี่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  อุ้ยข้างในเนี่ยเป็นพวงเป็นพวงอยู่ค่ะ งามงามงาม นี่พวกนี้แฮงงาม นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว อู้ข้างในอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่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 พวกนี้ โอ้อยากได้พวกนั้นเด้อยู่ลึกๆพุ่นล่ะโอ้ยบ่มีคนไปหมุนเอา ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บ อู้พวกนี้แฮงงามพวกนี้แฮงงาม ปึ๊บ พวกนี้แฮงดกค่ะคุณผู้ชมค่ะพวกนี้แฮงดก ใหญ่ๆออกเลยเนาะ นี่ โอ้ยเก็บลำบากอยู่ค่ะเพราะว่ากิ่งเขาหลายค่ะ เฮ็ดให้แบบต้องหมุน ต้องหมุนเอาคักๆน่ะ ก็ย้อนบ่ค่อยมีคนเก็บข้างในต้นจ้ะเขาขี้คร้านหมุนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เต็มเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ทางที่แห่งดกคักอุ้ยทางในพุ่นล่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นบ่เห็นบ่ ดกคักดกแน่ แดดก็ฮ้อนโอ้ตายตายตาย แดดก็ฮ้อนอัน หน้าดำหน้าแดงหมดแล้ว นี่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  ปึ๊บ ทางพุ่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ กินดูซิอร่อยไหม แซ่บแซ่บหวานหวานหวาน อันนี้แห้งงาม นี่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  อ๋อดกคักดกแน่ อร่อยอร่อย คุณผู้ชมคะเขามาเก็บข้างในนี่ โอ้ มีคนเก็บมั้งมั้งมั้ง โอ้ยหลายคักหลายแน่ในซอกนี่ กำคึกมึกอยู่ มึงแน่มึงแน่มึงแน่ คุณผู้ชมค่ะมึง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  ปึ๊บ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  นี่ มึงอันนี้แห่งพวงใหญ่แห่งพวงใหญ่ครับ หูดเลยหูดเลย นี่ อู้ยอยู่ในข้างในพุ่นอ่ะ เสียดายค่ะคุณผู้ชมค่ะหันว่าแม่นคนเก็บเนาะ หันว่ามีคนเก็บก็เขาก็ล่วงถิ่มซื่อละค่ะเพราะว่าหนึ่งเก็บบ่บาดบ่ไหว เก็บบ่บาดไม่ไหวนะคะ เก็บไม่บาดไม่ไหวเขาก็จะล่วงทิ้งเนาะ เห็นเขาล่วงทิ้งเยอะเลย นี่ อุ๊บโอ้ยหูดเอาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่หูดนะเสียดาย ล่วงทิมก็เสียดายคือเก่า โอ้ดกคักดกแน่มองเนี่ย โอ้เก็บเอาไว้เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวจังสิเก็บต่อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้ง เพื่อนๆคะเดี๋ยวข้ามมาอีกล็อกหนึ่งค่ะ มีทุกต้นละค่ะคุณผู้ชมคะเพียงแต่ว่าเราอยากจะก้มเก็บต้นไหนเนาะ เดินออกกำลังกายก่อน ก้มมากๆก็ปวดหลังเนาะ ล็อกนี้ค่อนข้าง ห่างนิดนึง ไม่โดกมากค่ะ ก็เดินชมบรรยากาศเนาะ ค่ะความห่างของเขาก็ประมาณนี้แหละค่ะ1 เมตร2 เมตรครึ่งเนาะ ทั้งสองฝั่งเนาะ ค่ะ สำหรับให้รถวิ่งได้เนาะ ค่ะแต่ว่าความห่างของต้นนะคะประมาณ1 เมตรค่ะ ความห่างของล็อกประมาณ2 เมตรครึ่งนะ Your friend come here a lot. Look, look, look. Oh, underneath the tree. So many. Woohoo. Oh, so many. Look, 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 look. So many here. Many, look, look. Ooh, look underneath here. Oh my goodness me, so many. Oh, look, look, look. You see? เยอะแยะเลย ใต้ต้นไม้เนี่ยค่ะ ใต้ต้นของเขาเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะ เต็มเลย โอเคค่ะ ปึ๊บ ลุกลุกเยอะแยะเลย เก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะ คุณผู้ชมคะ Dear friends, I have some already. I want to show you. Very nice. Look. อร่อยแซ่บหวาน เพื่อนๆคะ หวานมากเลยค่ะ ฟินอีหลี ฟินอีหลี Look, look, look. สุดยอด อร่อย อร่อย ขอบคุณมากค่ะ โอ้ เพื่อนๆคะ ต้นนี้ดกมากเลย คุณผู้ชมคะ เห็นไหมคะ โอ้ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเอาค่ะ โอ้ น่าสงสาร ไม่มีคนเก็บเนาะ ดกคักดกแน่ โอ้โห ลุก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 ดกคักดกแน่ ดกคักดกแน่ ต้นน้อยๆนึงก็ดกคักดกแน่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พุ่นล่ะพุ่นล่ะดกกากสากอยู่ มาเด้อมาเก็บเอาค่ะบลูเบอร์รี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นิวซีแลนด์บลูเบอร์รี่ ดกคักดกแน่ค่ะ นี่แหละจ้าบลูเบอร์รี่ที่ไปเก็บมาค่ะ ก็ได้2 กิโล 3 ขีดค่ะล้างเรียบร้อยเลยค่ะเฮาก็เอาใส่ตะแกรงไว้จ้ะผึ่งให้เขาแห้งแล้วก็สิแบ่งเขาแช่ช่องแข็งไว้นำเนาะจ้ะแล้วเฮาก็สิเอาแบ่งเอาไปเฮ็ดไอศครีมนำจ้ะ